โอเคผมตอนนี้อยู่กับเกมเอ่อ Project Racer นะผม ใช่ปะเออ Project Project Racer บอกว่าเกมนี้ภาพโคตรสวยเลยนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับผมตอนนี้โอ้ดูภาพดูภาพ เฮ้ย โอเคเอาคัดออกเขาจะสมจริงนะเกมดูดูภาพดิ อันนี้คือปรับภาพ สี่ เค นะ นะบอกเลยว่าโคตรสมจริงโคตรสวยโคตรแบบโคตรเวอร์โคตรวังโคตรอันตราย ดูความสมจริงเกมนี้ใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้คือออกมานานมากแล้วนะ มันเป็นเกม fan-made อะผมว่าน่าจะยังไม่มีการพัฒนาเพิ่มนะเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวให้ดู gameplay คร่าวๆก่อนนะครับผม เฮ้ยเลี้ยวทางไหนวะถ้ามันเดี๋ยวนะเออเออทะลุเลย <laughs> โอเคเราออกไป นะครับ ไปดูระบบในเกมทำไมไม่ผมเป็นอย่างเงี้ยขออนุญาตสมัยป่ะโอเค เราดูว่านี่คือเงินในเกมเนาะเดี๋ยวเรามาดูพวกลงพวกรถดู setting ก่อนนะครับอันนี้ setting คือ การควบคุมนะเป็นเกมกระจกเอ่อมันเปิดได้หรอ ภาษานะครับเป็นภาษาไทยวะไม่น่ามีเฮ้ย อันนี้คือกราฟิกนะผมปรับเป็น max เลยนะแล้วก็อันนี้เป็น สี่ เค นะบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรจริงโคตรจี๊ดโคตรจ๊าดแล้วก็อันนี้เป็นเสียงเพลงผมปิดไว้นะครับผมโอเคเราไปดู garage นะครับกดไม่ได้อะ เราต้องเล่นอันนี้ก่อนเหรอวะแต่ว่ามันก็มันมันกดเข้าไม่ได้เหมือนกันแหละนะครับเพราะว่ามัน เป็นเกมที่เป็น fan-made นะมันมีหลายหลายอย่างที่ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เดี๋ยวเราดูรถในเกมดู โคตรสวยนะขอ cap เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นคันหนึ่งมันจะมีอยู่พอสมควรนะ พอสมควรที่แปลว่าคันเดียวอะใช่ไหม เออแต่ก็ได้อยู่แหละมันสวยอยู่นะดูดินี่คือรถของเรานะฮะมีแบบทีมงานตรงนี้กำลังคุยกันอยู่นะ โอเคแล้วก็เงินมีเงินไว้ทำไมวะมีแล้วซื้ออะไรไม่ได้ ก็ซื้อไปรถคันเดียวเลยอะกดอะไรไม่ได้คือเนี่ย อย่างนี้นะ set up ได้ไหมอ๋อนี่เป็นบูธ คือยังยังยังทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่าเป็นเกมแบบกำลังพัฒนาอยู่เต็มพัฒนามาหลายปีนะน่าจะล้มเลิกไปแล้วนะน่าจะเป็นเกมแบบนักศึกษาอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าภาพสวยจัดเลยนะ จะเล่น เราต้องเอาคาร์ดออกก่อนนะอันดับแรกเราเลยต้องเปลี่ยนมุมกล้องก่อนมุมกล้องนี้ไม่ได้ยากโอเคแล้วเอา เอาคาร์ดออกนะแล้วก็ไปแล้ว ออกตัวช้าจัดเลยนะ ออกตัวอย่างช้าพี่อ่ะเดี๋ยวนี้คือกระจกหลังนะฮะ โอเค speed พอได้อยู่ ไม่ต้องแต่งอะไรก็แบบ พอแรงอยู่นะคันนี้ แต่เสียดายมันไม่มี map ให้ดูอ่ะมันไม่มันไม่มี map ให้ดูอ่ะ เนี่ยมันให้เลี้ยวทางไหนก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันมันมันเป็น มันหักมาทางเนี้ยแต่ว่าคือเราขับมาทางนี้ไงคือแบบมันแบบมันแบบมันกลับกันหรือเปล่าวะ เออ จะว่าตายดูดิมันชี้ลูกศรมาชี้มาทางนี้แต่มันให้เราขี่ไปทางนี้ผมงงเลย อะไรวะ ลูกศรไม่หลอนชิบหาย โอ้แต่ว่าภาพสวยจัดเลยนะ ดูความอลังการของภาพเนี่ยปรับ สี่ เค ท้องฟ้าอย่างสวย โอ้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  โอ้ โอ้ สวยงามสวยงาม โอ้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  โอเค คร่าวๆมานี่นะผมเกลียดเล่นแล้วเพราะว่ามัน มันต้องขับตั้งสาม lap นะผมต้อง เล่น lap หนึ่งยังไม่ผ่านใน lap นี่จะใช้ก็นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะใครอยากเล่นเกมเกมนี้อยากไปลองเล่นอยากไปลองแบบสัมผัสบรรยากาศดูก็ลิงก์ข้างล่างนะผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย